สบายดีสวัสดีพี่น้องตาย <laughs> ทักทายสวัสดี เอฟ ซี วัสกุทุกคนโอ้แม่ลูกอ่อนได้ทางหลังน่ะมาเพื่อนพอถ้าอีคิวคือเก่าเนาะมื้อนี้ซุเพิ่นมีเมนูอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ชวนไปหาอันคุดแหย่เนาะมามื้อนี้ซุเพิ่นสิมาก้อยแหย่ซะแล้วสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะโอ้อากาศก็ร้อนคือเก่าเนาะอยู่ลาวเนาะพี่น้องคือเก่าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง <laughs> ร้อนคือเก่า แม็กเป็นได กินข้าว <laughs> แซ่บบ่ เบิ่งสีหน้าคือมาซึ้งให้กินข้าวนะ กินข้าวเพีย
ขาไก่
กาไก่ ยำได้อีบ่เขียวทั้งหนาบ่มียำได้อีบ่ <laughs> แค่นี้แค่นอิ่มละ อิ่มละ
บ่ทันกิน
บ่ทันกิน เป็นได้จังว่ากินนะ
บ่อยาก
<laughs> บ่อยาก นี่พอขวาโอ้นัดกันไซบ่ว่าสีเสือมานี่
นัดกันเด้อ
ไอ้พี่น้องแย่ ได้บ่หลายเด้อมื้อนี้ จุบนขั่วอยู่เนาะจุบนอันเผาแล้วจุบนมาขั่วใส่ขี้ออก
หมูลายมันสิดับ มันสิดับ อะไรแบบนี้กินทีละหน่อยเอา
กินเทื่อละหน่อยจังไว้คุ้นมือหนาแน่ อ่าพี่น้องใส่ขี้แล้วก็เอามาปิ้ง
ขอบ
ก้อยคล้ายๆก้อยแบบเดียวกันกับก้อยกับปอมเนาะพี่น้อง ต่างแต่ว่าแหย่มันสิเนื้อหลายกว่ากับปอมเนาะมันสิบ่แหย่เท่ากับปอม <laughs> โอ้ยสำนี้ก็แนมกินเบิดกว่าอันนี้ก็
นี่นั่งหาตัวมันกินบ่เบิด
<laughs> กินเทื่อละน้อยจังไว้กินมื้อหน้านำแลกินบัดเดียวละ <laughs> จังนั้นมันสิเบื่อ
เนี่ยก็เริ่มน้อยลงน้อยลง
อยู่ตัวใหญ่หากินมาแล้วอะ แย่เกิดน้ำลังอันนี้นะ นี่เนาะพี่น้อง แย่
น้อย
โอ้อากาศร้อนแฮงจักโตแปดโต
แต่ตัวน้อย
มีโตแม่อยู่
นี่ถ้าขายซองหน่อยขายซองตัวนะ
ขายสองโต เนื้อแหย่มันสิหลายกว่าเนื้อกระป๋อมเด้อพี่น้อง มันบ่แหย่เท่ากระป๋อม ว้าว ไข่ได้เนี่ยพี่น้องเรื่อง โอ้อากาศร้อนแฮง หามาแล้วก็เฮ็ดให้กินพอไม่พอลูกอ่อนดูได้พอบักอีคิว <laughs> ทีมงานสายละเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> สายละสายละ <laughs> มาข้ามซีหรือวันเพื่อขับรถผ่านตรงนั้น อืม
ไข่แตก
ไข่มันแตก ว่า
ไปกินอีกที่เรา
ทีมยิ่งแมนถากินอย่างเดียวเนาะ
บ่ได้บ่ได้กินเด้อ
<laughs> จะมากินก้อยแง่วจ้ะ
อืม
อ่ะ
น่าคือแย่ยังสิให้กินแย่อยู่
หันมาทางนี้ หันมาทางนี้เอาออกแล้วพี่น้อง
เขาจอยบ่
สงสัยเนี่ยคุ้มไปเดี๋ยวเตะเด้อ
เขาจอยบ่กินพวกเดียวกัน
น่าคือแย่ยังสิให้กินแย่
จุนหัวควันแต่ละจอย
แย่ก็บ่กิน
นะคือแง่พอแห้งแล้วเสียมากินแง่อยู่บ่
แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเคียงมันเนาะ
อืม ฟานหอนฟานหนาวอะไรเคียงกันเลย
อีคิวจนชองว่ะเลย
ผ่านการใช้งานดู
บอกว่าแบบนี้เด้อพี่น้องเคียงมันนอกอีคิวจนชอง
ฮักกะเศร้าไข่พี่น้องอีคิว
เด้อ
อีคิวเอ้ยเอายื้อ
ค่ะ
เศร้าไข่มาซื้อ อะ แน่มึงกล่องจอย
เออนะ
เอ๊ะ
พ่อก็เฮ็ดเพียงเด้อนะ
เอ๊ะ
พ่อก็เฮ็ดเพียงเด้เนาะ
โอ้เสียงแม่ลูกอ่อนกอมลูกนอน ก้อยนี่
ก็เงี้ยไปเลยเงี้ยไปเลยเงี้ย
ไปเถอะ
เอ้เฮ้เอ้เฮ้
เอาไหม
ไปเงี้ยไปเลยเงี้ยเอ้เฮ้
อืม พูน
เอ้เฮ้
อืม
เอ้เฮ้เอ้เฮ้ไอ้คิวอ่ะ อ้าวไอ้คิวมันนั่งเมืองพอมันนี่แหละ อ่ะเคสโทรศัพท์กับงานเสร็จแล้วแหละนะ
โอ้ผ่านสายงานดู
แหมคือคนนะแท้
ไปไฮไปดง
แหล่ตัวเนี้ยมันเนี่ย เนี่ยมึงพอนะ
เนี่ยมึงพอไหม เล่งสายตาอย่างดีๆเลย มึงแม่มันแม่มันแต้มคิวได้ไหม
สงสัยแหละแต่งคิวแต่งหน้าสงสัยแหละ
มีแววมีแววสิป้าพอแหละเบิ่ง
เริ่มจะแกงง่ายแกงเงินแล้ว
คนสิป้าตัวเองสิหลายเนาะ
อย่างนี้แหละบ๊อบ
มันน่าก็มีแวววางหนึ่งนะ
บ่แมนบ่บ่แมนฮะก็มีแม่บางหนึ่งลูกฮะกันใหญ่ฮะก็มีเวลาแต่งมาได้นี่โอ้ย
แมนคั่วโอ้ สุดยอดเลยนะเนาะอีเคียวเลย
อืม ว่าหานะลูกบ่สบายก็บ่ได้แต่งแหละเนาะบ่มีเวลาเวลาใส่น้ำลูกเบิดนะตาเนาะอืมก็อาจจะเอง อันนี้น้องแม่น่ะ
คาเห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกัน
อ่าทางนี้กะ ก้อยเนี่ยกับใส่หมูม่วงคือเก่าแล้วพี่น้องสูตรเดียวกับก้อยกับปอมเนาะ พานเปลือกก่อนได้อจ้า หมักม่วงนี่คือแสลงนะเล่มเอาพี่น้องมันสิเบิดมันหล่น กดมันเน่ามันเป็นเพียบ่จอกดมันน่ะ
สร้างเคสอะไรเดี๋ยวนะ
สั่งได้สั่งเคสโทรศัพท์
อ่ะ
ไป
เสียออกเบิดพวกที่นั่นน่ะ
พานเปลือกแล้วก็ผักเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะบัดนั้น
อันพ่อลูกอันพ่อม่านนี่ก็บ่ว่าเอาเด้อ
พอบาดเดียวเลย พอบาดเดียวแล้วพอที่
มากินจะได้มักสม
เออ มักกระแทะมักสมเลยพ่อม่านนี่ จอยจักเดือนละจน จอยจักเดือนละ
จะไปกล้าหวนจอ
ลูกตัวไปซะ จวน
หืม
ลูกตัวไปซะ
<laughs>
ลูกตัวไปซะนั่งไปนะ
เสียงหัวนี่
ท่านเสือท่านตื่นลูกกันนะ
เสียงหัวนี่บ่อยากว่าเอาเลยอีคิวอ่ะนายเด้นะ
กินห้องท้องก่อนพี่น้องอ่ะ
นี่นะอีคิวดินดาวดีดาวดีดาวดีดาวนี่
อยากกินข้าว
อ้าวอันนั้นก็มากินอยู่อ่ะน้ำลายคนพักพักมะม่วงไปแล้วสามกินน้ำมาเลย
อยู่อะ
อยู่เอาอ่ะอยู่เอาน้ำลายแตก นี่พี่น้องพากออกมาแล้วก็จะได้ซ้ำนี้เนาะแหย่แปดโตบ่บ๊อบหกหรือแปด
เป็ด
แปดโตเนาะมาเช็คแมงวันก็หลายแท้ๆอ่ะหมกม่วงเฮาก็ซอยเรียบร้อยซอยบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่าแหย่เฮามันบ่หลายเนาะหมากหนึงอันนี้ก็กินกับแจ่ว
ตอนชีง่ายจังน้อย
<laughs> งานตำก็มาเด้อมื้อนี้มีทั้งก้อยแหย่แล้วก็สิตำมะคุ่งพร้อมเนาะกินกับ ผ่านเปลือกซะก่อนนะก่อนสิพักสนะเป็นได้
ว่าสิจำเบิดเปลือกเลยอันเขากินน้ำบ่ได้
ฮะ
ตะกี้ตำเบิดเปลือยตะกี้หมาไว้หน่อยๆผมเลย
ว่าสิจำเบิดเปลือกเลยอันเขากินน้ำบ่ได้
มันจังยอมมันจังคอยยอมเด้จ้ะ
แม่นมัน
มันผู้มักผมเนี่ยได้เรื่องอยู่
คันผู้มักหย่องพร้อมแล้วแม่นบ่พ่อ
เขามาทางในกิ๊บไผ่เด้อจ้าทางนอกยังพามาฮู้เนาะทางนี้ที่เพิ่นเพิ่นสิส่งแล้วเพิ่นสิเกาะอะไรได้แหย่นะพี่น้องจะใส่หมักม่วง
แง่
สงสัยน่ะลืมแท้ๆเด้อใส่หมักม่วงอะไรเฮ็ดติเออ
แง่หมดแต่ว่าเดี๋ยวว่าอันนั้น
แหย่บ่แม่นกระป๋อมี
พอด ใช่กระเดา
ใส่หลายนัวหลายจะบอกใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเพราะฉะนั้นโลมันลงไปเอาใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง
แรงบอยได้เป็นจ้ะ
หอนแห้งเลยใส่หลายเด้อเค็มเด้อมื้อน่ะก้อยกระป๋อมบ่เคยก้อยจักเทื่อเหอะ
อย่ามันเค็ม
ก้อยบ่เป็นโอ้รสชาติก็จะกินแบบใดถ้าแต่ครั้งแรกกินก้อยกระป๋อมขนาดมื้อก้อยเอง
เฮ็ดเองซิมเองคือ
ข้าวคั่ว
สไลด์สไลด์กับเสบลาย
อ่า ใส่หน่อยก็แซ่บแน่นอน
อ่า
นะครับ
ใส่ข้าวคั่วเอาผักหอมเนาะโอ้จะบ่ล่มกันอยู่เนาะดังเนี่ย
ขนาดที่เดียวสีสีเพชร
บางทีป่นตัวซะละ
เนี่ยเออครับนะ พอกันแล้วกินบ่เผ็ดบ่
เออแล้วแต่ที่เราก็มากินน้ำ
อยากกินบ่เผ็ด
นี่เนาะกินแจ่วของพวกน้องไปหันหอนท้องแล้วอ่ะใส่ผักหอมเนาะพี่น้องนี่เครื่องเคียงข้างบนร้ายเนาะมีสำใดก็ใส่สำนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามันก่อน
หอมเลยได้พี่น้องใส่ผักหอมลงไปก็หอมเลยได้หอมข้าวคั่วนี่
เนี่ย
นี่เนาะตักขึ้นมาดูตักใส่บวงขึ้นมาดูบ่นี่พี่น้องให้เบิ่งไกลๆเนาะ ก้อยแยะก้อยแยะ
มันเหมือน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่นอกอีกเทื่อ
มีคนเนาะ
นี่พี่น้องออกมาทางนอกเนาะอันนี้ไปตำมะคุง ก้อยแยะมาเด้อมาเด้อ
ไม่ได้ยินก่อยแหย่บ่
ก็แง่พี่น้อง
จอยลุย
ลุยตำหงแล้วบ่ลุยแล้วแหย่แล้วบ่กินแหย่
น้องครีม
หนาสดด้วยพี่น้องนอนนะก็ตื่น
หายใจแห้งแล้วกว่า
ตื่นตอนหุ่งละ
บ่แอได้เบิดแล้วบ่
เสร็จแล้ว
ก่อน
อืมแซ่บ
เอาคำใหญ่ๆด้วย
โอ้ตายเฮีย
เดี๋ยวด้วย
จานให้เนาะ
เอาโอ้ย
ทาง เอฟ ซี ขอมาคำใหญ่ๆ
คำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะ
อืมอืมอืม
แม่นบ่ อืม
มาเด้อมาเด้อ
บอกคือคนเลยวะ
ได้ใช่ปะ ใช่ละที่ไหนวะ พอกินอยู่เต้
ท่านบอกกันเด้ตำหงเท่านั้นกันนะ
เอาจอย
ไม่บอกนะกระชิ้นเนาะ
ไม่ถึงมากเลยที่นั่นบ้าง
ทีมผู้เฒ่าอยู่ข้างนั้นเด้อทีมแม่ลูกอ่อน
เอฟเอา
นี่เนาะ
เพชร
เด็ดบ่ไม่เผ็ด
มาได้ก็ ผู้สาวเออโมเมนว่าพี่ทางหลังทีมผู้สาว
เพราะว่าวันแพ้ของหูอยู่ว่าว่านนี่นะว่าวันนะวันกำ
ตามมาคุงเด้อพี่น้อง
วันพุธเขาคือผ้ากันพักก็ว่า
แซ่บคือเก่าตำหง
ซิมข้าวมิดเนาะพี่น้องเนาะตำหู
อ่า
อืม
พี่น้องหลังจากกินอิ่มแล้วก็พากันแยกย้ายมาหาอาบน้ำอาบน้ำเนาะพี่น้องอันที่จำนี่มันเพียงแต่ซิวพี่น้องสแลจำพรสันดูนะความมันแดมแหมละจนไหมเบิดพี่น้อง <laughs> ทีมงานเฮาไปอั่นซุเพิ่นน่ะไปหาอันแหย่เนาะมื้อนี้ซุเพิ่นพัก วันกรรมกรนะพี่น้องซุเพิ่นก็เลยพักไปขุดแหย่ซุเพิ่นน่ะบ่ได้ส่วนซะแหละซุเพิ่นว่าบ่เห็นซะแหละแท้จริงซะแหละอยู่ในเฮือนแหละซุเพิ่นบ่เห็นเนาะซุเพิ่นว่าเห็นเฮือนล็อกไว้ก็เลยบ่ได้เอิ้นซุเพิ่นว่ามีแต่ว่าซุเพิ่นหามาแล้วซุเพิ่นก็ส่งส่วนไปกินนำพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดกินนำกันซุ่มแซวนำกันเนาะพี่น้องมันจังแซ่บกินนำกันหลายๆคนนี่แหละจังแซ่บพี่น้องเลย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซะแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนี่ยสิขอตัวไปห้ามน้ำหน่อยก่อนเนาะฮ้อนแฮงเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายสวัสดี